สวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกันไก่สู่พี่น้องกินนะครับ วัตถุดิบแรกของเฮานะครับ เนื้อไก่ครับ ซื้อจากตลาด 50 บาทนะครับ ตะไคร้ครับ ซอยแล้วๆ อันนี้จะเป็นเคี่ยง เคี่ยงที่เราจะเอามาคลุกเคล้านะครับ แล้วก็ข่าครับ เฮ็ดพอลวกๆ ไปครับ มีดบ่เข้าครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันที่ ซ่างแม่มันเถาะ สูตรอาหารบ่ตายตัวครับ เฮ็ดไป กระเทียม แล้วก็หอมแดงครับ หอมแดง หอมแดง ใส่ไปได้ครับ บ่ต้องหั่นต้องหยัง พิธีรีตองครับ มา พริกไทยครับ พริกครับ พริกแดงบ่มีครับ มีแต่พริกเขียว เด็ดก้นก่อนนะครับ หรือบ่เด็ดก็ได้ครับ แล้วแต่คนสะดวกสบายครับ บ่เห็นเนาะครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ พริกสดเฮาบ่มี เติมพริกป่นไปก็ได้ครับ เผ็ดคือกัน แซ่บคือกันครับ เอาใหม่ครับ มาหม่องนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เอาแล้วเนาะครับ เมียครับ หลังจากนั้นเราก็พักเครื่องไว้นี่ซะก่อน นี่ครับ วัตถุดิบหลักของเราครับ เทลงไปครับ ใส่เครื่องลงไปครับ ทาปูนเพียบไปครับ ขั้นตอนการปรุงก็บ่มีหยังมากมายครับ ชูรส น้ำตาล ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ รสดี ความเค็ม ปลาร้าวะ ต้องใส่ จักหน่อย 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 ตรงนี้ ซอสหอยนางรม ใส่หลักบ่วงอะ คนครับ เห็นบ่ เห็นบ่ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าสิครบ 237 เทื่อครับ ครบแล้วครับ ก็มาแต่งครับ นะ น้ำไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากเนื้อโตไก่จะออกมาเอง แล้วข้างในก็จะมีน้ำพอเจาะพอให้เราได้จ้ำนะ เสร็จแล้ว เราตีกระทะเลยครับบัดนี้ ปิดหม้อ ปิดแก๊ส ภาชนะที่เราใส่ปิดข้างบนก็จะเป็นหม้อดินครับผม เพราะว่ามีแค่นี้ ปิดไว้นี่ครับ แจบบ่ บ่แจบบ่เป็นหยังดอก ปิดแก๊สเองไหม ปิดแก๊สเลยครับ ไฟอ่อนๆ นะ ไฟอ่อน ไฟกลาง เอาประมาณนี้ครับ นี่เห็นปะ รอครับผม ในระหว่างที่เรารอให้ไก่สุกนั้น เราก็จะว่าซอยต้นหอมใบเพียโรยเข้าไปให้มันหอมนะครับ แต่ว่ารสชาติน่ะได้แล้ว นี่ครับ หอม เราก็จะหั่นนะครับ นี่สิแหละครับ เล่นผู้เดียวครับ บ่มีผู้ใดถ่วงครับ ก็เก็บเองครับ นำเก็บเองนะครับ ล้างก่อนครับ โอ้ ลืม ตอนตำเครื่องลืมใส่รากผักชี ต้องใส่นะครับ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ก็แซ่บคือเก่า มันจะได้หอมนะ แบ่งผักก่อน ว่าจะใส่ลาบเนาะ มีลาบพร้อมเด้ น่าจะพอใส่ลาบ ที่เหลือเราก็ซอยครับ ครูบา เห็นบ่ครูบา ซอยแบบนี้เลยครับ ตัวใหญ่ๆ เลย ไว้นี่ก่อน ไว้จะใส่ครับผม อุ๊ย อะไรอะ ในระหว่างที่รอ เราก็จะมาดื่มไวน์ปี 40 ขวดสีเขียวรอนะครับ พายะ โอ้ย ชุ่มคอ ชุ่มคอหมอท็อป คิดฮอดหลาย บ่ได้ถ่ายคลิปนำกันซ้ำครับ มาเฮ็ดงานกรุงเทพฯก่อน พวง 20 บาท ผู้ใดอยากได้ก็ส่งที่อยู่มาเด้อครับ เดี๋ยวส่งให้ กินบ่เบิดครับ แช่ช่องฟรีซไว้ อันนี้คือสิบ่ได้ใช้แล้ว เอ้า ตากล้องเก็บ นี่ครับ บรรยากาศครัว หม่องอยู่หม่องเซาเฮา หม่องทำงานก็เป็นข้างในครับ ส่ำนี้แหละครับ เรียบๆ ง่ายๆ ครัวก็จะประมาณนี้ครับ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮกหลายบ่เป็นตาเบิ่ง ย้ายมาอีกรอบระหว่างเรารอให้ไก่เราสุก อีกหนึ่งเมนูที่เราบอกท่านผู้ชมนะครับ ก้อยเนื้อครับผม เนื้อนี่ก็ได้มาราคา 100 บาทถ้วนนะครับ 100 บาทไทย ได้หยังแหน่ตากล้องเบิ่ง กับเฮลูบอยอีกสามถุงครับ อ่ะ 100 บาท อ่ะ พี่น้องว่าคุ้มบ่ พอกินอยู่เด้เนาะ เอา เราก็สิมาหั่นครับผม อันนี้จะหั่นทำเมนูร้อยเลือดนะครับ เริ่มจากตับก่อนเลยครับ ฮะ เสียงหยังวะ บ่ไหวแล้ว มันเรียกไง มันเรียกร้องพี่น้อง มันเรียกร้อง กินดิบกินได้ กินเนื้อกินไขก็ต้องมีครับผม เล็กน้อย ฆ่าเชื้อ ฆ่าขี้กระตือก ฆ่าเจ้าของพร้อมครับ อนาคตตับแข็งไต ชุ่มฉ่ำ มา ปาดตัว ต่อไปก็เป็นส่วนเนื้อครับ เอาหน่อยๆ นี่ครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต๋าเลยนะครับ รอยเลือดครับผม การหั่นเนื้อนี่ก็ไม่ตายตัวเหมือนกันครับ ว่าจะหั่นในลักษณะไหน แซ่บเหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน 30 กีบครับ แม่นบ่ มันชัดบ่ล่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ หั่นเสร็จแล้ว กินคนเดียว กินผู้เดียวไม่ต้องเฮ็ดหลายนะครับ เดี๋ยวกินไม่เบิด จะได้สาดถิ่มครับ พักไว้ซะก่อนครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ผ่านไปประมาณ 15 นาที มาเบิ่ง ฮ้อน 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 ฮ้อนครับพี่น้องครับ โอ้โห เห็นบ่ เฮาบ่ต้องใส่น้ำเด้นี่ คนนี้จังเลยครับ ที่จริงก็สุกแล้วนะเนี่ย เอาเลยบ่ พอแล้วเนาะ ผักครับ ผัก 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 ครับ ใส่ลงไปเลยครับ หอมตะนายบาดนี้ อ๋อ ย่านมันแห้ง ย่านมันแห้ง มันฟิวนะ เรื่องของเรื่อง หม้อมันฟิวครับ น้ำมันก็เลยสิบกเร็ว ย่านมันบกเร็วครับ อ่ะ อีกประมาณ 5 นาที ได้กิน
ครับผม ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว จืด มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาเบิ่งเห็ด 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 อันนี้เป็นนั่นหัวเชื้อเห็ดหลินจือครับ สั่งไว้แต่หลายเดือนแล้ว ให้เบิ่งซื่อๆครับ แต่ว่านี่มันเบิดอายุแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นกระบองเพชรครับผม ต้นกระบองเพชร ซื้อมาต้นละ 20 บาทครับ จากงานวัดครับผม ซื้อมา 100 หนึ่งเหลือสองอันครับ แมวเตะขว้ำเบิดครับ นี่ โอ้ ต้นกะเพราครับ ต้นกะเพรานี่ปลูกเองครับ อันนี้ต้นอ้อยครับ ต้นอ้อยครับ ต้นอ้อยอันไหว้ศาลเจ้านะ มันจะเป็นแท่ง แล้วก็เลยเอามาเสียบใส่ก็เกิดเฉย เบิดแล้วครับ บ่มีแนวให้เบิ่งแล้ว มาเบิ่งหม้อ มาเบิ่งหม้อ ปิดเลยเนาะ ปิดแก๊สแล้วเนาะ มา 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 พี่น้องมา แจ้งๆ สิ มาไป ที่พี่น้องเห็นหุ่งแจ้งๆ จังซี่บ่แม่นหยังเลยครับ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ สั่งจากติ๊กต็อกหั้นนะ อันละ 100 กว่าบาท หุ่งปานตอนกลางเว็น คนภาคใดนี่ มา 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 จักสิให้เบิ่งหยัง พี่น้องมันงงแล้วล่ะ ฮ้อนเด้ ฮ้อน ใส่จานเลย ตากล้องเฮาหิวข้าวแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครูบา ชัดบ่พี่น้อง ชัดบ่ มาแล้ว เป็นไง น้ำพอดีเลยนะเนี่ย เบิ่ง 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 สิซิมเบิ่ง เฮาไปหยอดน้ำใส่ว่าหั่นประมาณ 2 ทัพพี สิเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดให้รสชาติเปลี่ยนบ่ แซ่บ ไปทางล่างนี้ กันไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื้อที่เฮาพักไว้ บัดนี้เฮาสิมาทำการก้อยครับผม อันดับแรกเลยนะ ชูรสครับ บริโภควันละ 2 ช้อนชาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็สาม อันนี้ก็หนึ่ง สี่แล้ว อันนี้ก่อน ต่อไปครับ เกลือนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย บักพริกครับ พริกป่น เอาข้าวคั่ว ข้าวคั่วสักหนึ่ง สองแล้วกันเนาะ น้ำปลาครับ น้ำปลา เอา แล้วก็ดีแซ่บ ดีนัว ดีงัวแท้ๆ ดีคุณพ่อหม่ำ เซเว่นอีเลฟเว่นมีขายครับผม ปั๊บ ไปซะก่อน เอาส่ำนี้ซะก่อนนะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เลียดนะครับ อย่างที่ว่าไปข้างต้นนะครับ อันนี้คือเมนูลอยเลือดนะครับ บาดมือเจ้าของก็แล้วเนาะ จูดลงไป กูบา เตง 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 เอาผ้าก่อนนะครับ ผ้าเช็ดมือก่อน มา คนครับผม ไฟอาจจะบ่เห็นหุงนี่พี่น้อง ขออภัยครับผม พ่อใหญ่สรพันธ์ ขันเทพแล้วเห็นไหมวะ ขมน้อย ขมกลาง ขมมากครับ ขมกลางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขมกลางนะครับเนาะ เบิ่งอยู่เด้อครับ เบิ่งอยู่เด้อ มักตัวแนวนี้ เอา ซิมเบิ่งครับ ซิมตอนเนาะ ยังบ่ขมพี่น้อง ใส่หอมไปเลยครับผม ไป ชิมครับ ขอเอาเนื้อแล้วกัน ใส่ว่าเนื้อบ่เนี่ย นี่ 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 มาครับ ชิมไปพร้อมๆ กันครับ ยอดครับ โอ้ย ปาด ปืด ปาด พี่น้อง ปืด ปาด พี่น้อง ปืด คือสิได้ตัดออกหลายเนาะ ลืมเปิดไมค์ เอาไหม เอาละ ไปคำต่อไป เปิดไมค์แล้วบัดนี้ เอาไหม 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 เอาเครื่องใน เครื่องใน อันนี้จะเป็นคันแทนานะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อครับ เอา ไมค์ก็ได้ ขอซูมมาเตอร์พี่น้อง แปลว่าหยัง เอา ตับครับ โฟกัสบ่ <coughs> ข้าวบ่ต้อง แซ่บครับ มาเด้อ มาเด้อ นี่ข้าวครับผม ให้กินให้เบิ่งอยู่ นี่ เนื้อไก่ครับ ต้องให้เนื้อจ้ำน้ำเนาะ จ้ำน้ำ จ้ำน้ำ อ่ะ ใช่ละ น้ำมันอยู่หม่องใดล่ะ อันนี้ พี่น้อง เมียง ส่วนที่เฮ็ดแบบ ดวงใดก็ได้ตัวบ่เห็นนำแหม เอาละครับ พี่น้อง มาถึงช่วงสุดท้าย เฮาต้องอำลาพาจากครับผม เป็นรอยเลือดอีกหนึ่งคำแล้วกันครับ ก่อนจะอำลาพาจากครับ โอ้ย เดี๋ยว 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 กินเนื้อกินไข่กินดิบกินดายนี่มันขาดบ่ได้เด้พี่น้อง มันขาดไม่ได้จริงๆ เป็นน้ำอัดลมชนิดหนึ่งครับผม ไป บึก จักโบกแล้ววะ เนี่ยก็นี่แหละครับ ของฝากของต้อนครับผม เพื่อพี่น้องทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเอ็นดูช่องเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ไปครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบจนมาฮอดตอนนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ